อันนี้นะครับเมื่อแฟนอยากไปเที่ยว ตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ อันนี้สิบโมงสิบเกือบจะสิบเอ็ดโมงเหลือห้านาทีสิบเอ็ดโมงนะครับ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับทริปนี้ จะพาทุกคนไปชมสวนดอกไม้ ในเมืองเชียงใหม่กัน วันนี้ก็เช่นเคยครับ ก็ไปกับแม่นางคนสวยอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ ร้อนมากรถก็ติดด้วย เราก็ค่อยๆตามนางไป
เจอ
นาน
มันร้อนอะ
ที่บนอีกละ นางก็ค่อยๆเดินเข้าไปเกรงใจเขาไม่ต้อง ไม่ต้องเดินผ่านก็โอเคก้มไปมารยาทดี งามมาก ดอกไม้เนี่ยงามมาก โอ้ยบรรยากาศชุ่มชื้น เต็มไปด้วยดอกไม้ หลากสี
อุ้ยเธอก็มีช้างน้อยด้วยนะ
ดอกเงินดอกเอ่ยดอกทองไม่มีนะครับอื
ไปดูช้างน้อยกันไหม
มมีแต่ดอกหลากหลายสีสัน นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปเยอะแยะ เขาก็ทำซุ้มถ่ายรูปให้ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ เทศกาลดอกไม้ จังหวัดเชียงใหม่ ปีนี้เขาจัดที่สวนบวกหาด มีทั้งดอกกุหลาบ ดอกไฮเดรนเยีย และอื่นๆอีกมากมาย
เต่าน่ารักทำไมอยู่ตัวไปช่วยเป็นตัวแบบลูก
วันที่เรามาก็เป็นวันที่สามแล้ว
เนาะ อ้วน
ใช่ไหมวะเธอ
ตัวน้องเต่า
นางมาแอบอยู่ข้างหลัง ฟังเสียงบ้าง <laughs> นิสัยไม่ดี โอเค ค่อยๆไปกัน บนอีกละ
วันนี้เรามา งานดอกไม้ของ คนเชียงใหม่นะคะ แต่วันนี้เรามาวันสุดท้ายแล้ว <laughs> เขาเก็บของกันหมดแล้วเราไม่มีอะไร
อืม นั่นไงนอนทุกวันกว่าจะมาก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
เนี่ยไปดูช้างน้อย
ก็ค่อยไป ระหว่างที่พากย์เสียงอยู่ นางก็อยู่ข้างหลังแอบ กดดัน ไม่พอ จ้องตากัน โอเคแล้วก็นางก็ค่อยๆพาไป ใครไปกับนางก็ไม่ทันดูอ่ะเดินอย่างเดียว
เราจะวันชื่อหนูน่ารักค่ะ
<laughs> นาง <laughs> อะไรของเธอ แกก็ไปเลยจะชนฝรั่งอยู่แล้วไม่มองทางเลย
เขาใช้กุหลาบ มันสวยมาก
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ ใครเดินกับนางนี่ก็เดินอย่างเดียว เหมือนกับนางกำลังหาดอกเงินดอกทองอยู่ อ้าวไม่ใช่นะ
นี่มีเสน่ห์เสียเงินมาเป็นหมูได้เลี้ยงหมด
คนอื่นไปค่อยๆเดินถ่ายรูปเดินเล่นดูดอกไม้สวยงาม แต่นางเดินอย่างเดียว เดินเดินเดินแล้วมาบ่นว่าเหนื่อยร้อน อืม อยู่เฉยๆดูดอกไม้เฉยๆ อืม ดูดอกไม้ช้าๆก็ไม่ได้ โอเค นางก็พาไปดู อันนี้ก็น่าจะเป็นกล้วยไม้ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่นางคุ้นเคยมาก
เออนี่ได้อยู่นะ
ฝรั่งก็มาเยอะแยะ กล้วยไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ส่วนฟุ้งๆนั่นก็เป็นไอน้ำ สดชื่นมาก นางยังมาพูดว่าดอกอะไรอีก
พูดสิแอดมิน
สีเหลืองอลาม
ดอกไม้
ดอกทองหรือเปล่า เออไม่ใช่เนาะ อันนี้ก็ไอ้ดอกอันนั้นนะ เออ ไอ้อัน เออ อันนั้นนะ ไอ้อันไหนนะ อัน อันนั้นนะ ดอกอันไหน อัน อัน อันนั้นเนาะ โอเค นี่ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งในการถ่ายรูป ใครที่อยากถ่ายรูปก็มาได้ ในวันที่ลงวิดีโอนี้ก็เลยแล้วเป็นเดือน อืม เสียงดนตรีก็บรรเลงแต่ไกล
สวัสดีค่ะนักท่องเที่ยวทุกท่านที่กำลังเดินเที่ยวชมงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สี่สิบเจ็ด
ระหว่างที่เดินก็มีเสียงบรรยาย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อธิบายเกี่ยวกับ
โดยในปีนี้เทศบาลนครเชียงใหม่ได้รวบรวมไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์มาเนรมิตเป็นสวนสวย
รายละเอียด ในงานนี้
มหัศจรรย์แห่งพฤกษาความงามเลอค่านครเชียงใหม่
ผักชีใช่ไหม
ไม่ใช่ เกสรอันนี้เขาเรียกดอก
ดูแต่ไกลนึกว่าผักชี
นี่ดอกเดซี่ เดซี่เหลืองน้อยๆ
ดูจากดอกแล้วถ้าเอาไปผัดไข่น่าจะอร่อยมากเลย ใช่ไหม อืม นางมานั่งอยู่ข้างหลังข้างหลังกดดันเวลาพากย์เสียง โอเคค่อยๆไปต่อ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวดอกไม้เยบิได้
นางพูดภาษาอะไรอีก
มันใบมันร่วงหมดแล้ว
เดินอย่างเดียวไม่รู้จักเมื่อยไม่รู้จักเหนื่อย
แถวนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสีขาวแค่นั้นเอง
แต่พอขึ้นรถปุ๊บบอกว่า เมื่อยขา ขี้บ่นมากเลยเนาะเธอเนี่ย เดินเที่ยวกับเดินตลาดนี่มันไม่เหนื่อยเลย คนอื่นก็ค่อยเดิน โอ้ยนี่เดินอย่างเดียว
เขาเอา คุณกับว่าจอดตอนที่วันนั้นไปถ่ายรูป
เหมือนกับรีบไปไหนไม่รู้
เก๊กฮวยค่ะ
ช่างภาพตามไม่ทันเลย
ลิซี่หรือเปล่าลิซี่หรือเก๊กฮวย ไม่รู้อ่ะ
ถ่ายรูปก็ไม่ถ่ายเดินอย่างเดียว ตั้งแต่พางมานี่ยังไม่เห็นนั่งสัก
ก็ซื้อกุลอู่
วิสองวิเลยเดินแต่เดิน อืมอันนี้ก็หลังจากที่นางเมื่อยขามาสามสี่วิก็มาแอบถ่าย บรรยากาศนิดหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยถ้าไปกับนางนี่เดินเดินเดิน เดินแล้วก็เดิน อืม
เขาไม่เคยเห็นคุณโม
นั่นไงเดินอีกแล้ว
Beyond your imagination, all of which are exclusively redesigned with contemporary innovations.
ยัง ไม่ทันขาดคำเลย
These outstanding sculptures include a door to other dimensions, an amazing musical water fountain, a neon tunnel and an orchid garden tunnel, a bamboo tunnel arch decorated with flowers and lights, a domed arch,
เราก็เดินวนมาก็ใกล้จะ สิ้นสุดละ
今年，清迈市政府希望再次将清迈美丽的鲜花和完美的背景，让大家度过一段
ในงานนี้ก็เขาจัดดอกไม้ได้หลากหลายสีสันหลากหลายสายพันธุ์ เยอะแยะมากมาย ปี ปีหนึ่งเขาก็จัดครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถ มาดูปีหน้าได้ เสียงดังมากเลยคุยกัน ขอบคุณครับ